ชีวิตคุณไม่ได้พังเพราะพยายามน้อยเกินไป แต่มันพังเพราะคุณแบกสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้มากเกินไป คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เพิ่มอะไรให้ชีวิต
Join us on PsychBite
เขาแค่ลบสิ่งที่ดูดพลังออกไป
as we explore what it means to truly unload your life
แบบเงียบๆ วันนี้ ผมจะมา บอก 10 สิ่งที่คุณต้องตัดทิ้ง
and embrace the journey.
ถ้าอยากให้ชีวิตเบา คม และไปได้ไกลกว่านี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose คุณเคยสงสัยไหมทำไมชีวิตมันถึงหนืดขนาดนี้ตื่นมาก็เพลียงานก็ไม่เดินแฟนก็
podcast ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการปลดเปลื้องภาระในชีวิตกัน
ช่างมันเถอะคุณอาจจะคิดว่าปัญหาของคุณอ่ะมันต้องยิ่งใหญ่ระดับโลกแตก
Hey everyone, and welcome to the show.
ต้องมีระเบิดลงตูมตามหรือดราม่าใหญ่โตหน้า
This is PsychBite, the podcast dedicated to
ฟีด Facebook ใช่ไหมผิดครับผิดมหันต์เลยปัญหาจริงๆที่ทำให้คุณติดแงกอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนสักที
you unload your
มันไม่ได้ตะโกนใส่หน้าคุณหรอกครับ แต่มันเงียบ มันเงียบเหมือนผีอีเมยที่ก่อหลังคุณอยู่นั่นแหละมันคือน้ำหนักที่มองไม่เห็นที่คุณแบกไว้ทุกเช้า แบกขึ้นรถไฟ แบกเข้าที่ประชุม แบกกลับไปนอนกอดที่บ้าน โดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วไอ้ความเงียบนี่แหละตัวดีเลย คือฆาตกรเงียบที่ค่อยๆดูดวิญญาณ ดูดความสดใส ดูดความปังออกจากชีวิตคุณไปทีละนิดทีละนิด สภาพรู้ตัวอีกทีก็เหี่ยว เฉาเป็นผักลืมรดน้ำไปซะแล้วฟังนะ
Join us on the PsychBite podcast as we explore what it means to truly unload your life
ถ้าวันนี้คุณไม่ กำจัดมันออกไปเตรียมตัว เป็นซอมบี้เดินดินได้เลย
and embrace the journey ahead.
แต่วันนี้ ผมไม่มามือเปล่า ผมพก กรรไกร มาด้วย
Join us on the PsychBite podcast as we explore what it means to truly unload your life
ผมจะพาคุณไปเช็คบิล กับ 10 สิ่ง ที่คุณต้องตัดออกจากชีวิตแบบเงียบๆย้ำว่าเงียบๆนะครับ
and embrace the journey ahead.
ไม่ ต้องโพสต์บอกใครไม่ต้องประกาศลงสตอรี่แค่ดีดนิ้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PsychBite Podcast ครับ
แล้วมันก็หายไป เชื่อผมเถอะพอคุณฟังจบ
วันนี้เราจะมาพูดถึงการปลดเปลื้องภาระในชีวิตกันนะครับ
แล้วกล้าที่จะทิ้งขยะพวกนี้ลงถังคุณจะร้องอ๋อทันทีเลยที่ผ่านมาทำไมชีวิตฉันมันถึงได้หนักเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบขนาดนี้ พร้อมจะตัวเบาหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันทีละข้อเลย ข้อที่ 1 มนุษย์ปริง The Energy Vampire คุณไหมครับเสียงนี้ เพื่อนประเภทที่โผล่หัวมาเฉพาะตอน แก มีตังป่ะ แกเราอกหักอ่ะแก ช่วยงานหน่อย แต่พอที่คุณล้มหันไปอีกอ้าว หายหัวไปไหนหมดวะ หยุดเป็นมูลนิธิปอเต็กตึงส่วนตัวให้คนพวกนี้สักที วิธีแก้โคตรง่าย ไม่ต้องด่า ไม่ต้องโพสต์ดราม่า ไม่ต้องนัดเคลียร์ แค่เฟดตัวเองออกมาเงียบๆ
They walk among
อ่านไม่ต้องตอบ ตอบช้าบ้าง หรือทำเป็นยุ่งไปเลย ยิ่งคุณยอมให้เขาดูดพลัง คุณยิ่งกำลังบอกตัวเองว่า ฉันมันของตาย จะทำยังไงกับฉันก็ได้ ตัดครับ ตัดทิ้งไปเลย พื้นที่ในชีวิตมีจำกัด อย่าเอามาเก็บขยะ ข้อที่ 2 โรครอความพร้อม The Later Syndrome ไอเสียงที่บอกว่าเดี๋ยวก่อน รอให้พร้อมอีกนิด รอฤกษ์งามยามดี หยุดหลอกตัวเองได้แล้วครับ ความพร้อม 100% มันไม่มีอยู่จริง บนโลกใบนี้ คนส่วนใหญ่ที่ฝันค้างก็เพราะมัวแต่รอจังหวะเทพนี่แหละ ซึ่งชาตินี้ก็ไม่มาหรอก ยาแก้โรคนี้มีขนาดเดียวครับ คือทำแม่งเลย ทำทั้งที่ยังไม่พร้อม ทำทั้งที่มันห่วยๆเละๆเทะๆนั่นแหละเพราะอะไรรู้ไหม การทำอะไรสักอย่างที่มันห่วยแตกวันนี้มันยังมีค่ามากกว่าการนั่งฝัน ถึงความสมบูรณ์แบบจนวันตาย เลิกรอ ลุกขึ้นมาทำซะ 3. เลิกตั้งโต๊ะแถลงข่าว Stop explaining ข้อที่3อ่ะอันเนี้ยหลายคนเป็นหนักจะตัดผมทรงใหม่ ต้องอธิบายคนทั้งออฟฟิศจะลาออกต้องสาธยายแม่ค้าข้าวแกง จะเลิกคบใคร ต้องโพสเรียงความ3หน้ากระดาษ A4 ฮัลโหล ชีวิตคุณไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดนะที่ต้องมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวทุกการขยับตัว ถามจริงใครถาม หยุดอธิบายการตัดสินใจของคุณให้คนที่ไม่สำคัญฟังได้แล้ว มันเปลืองน้ำลายคำอธิบายของคุณอ่ะมันมีค่า เก็บไว้พูดกับคนที่เขาแคร์คุณจริง ๆ ก็พอ ส่วนขาเผือกขาจร ปล่อยให้เขางงต่อไปครับ นั่นแหละเท่เป็นไงบ้างครับ 3 ข้อแรกโดนกันไปกี่แผล ถ้ารู้สึกเจ็บแปลว่ามาถูกทางแล้ว เพราะแผลเป็นคือเครื่องเตือนใจว่าเรากำลังจะโตขึ้น อย่าเพิ่งลุกไปไหน เพราะข้อต่อไปผมจะพาไปเชือดเฉือนนิสัย ที่คุณทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 4 เลิกเสพยาพิษโซเชียล
The comparison trap.
ทุกคืนก่อนนอนกิจกรรมยอดฮิตไถฟีด IG TikTok แล้วก็นั่งจิตตก เห็นเพื่อนไปโอมากาเสะเห็นคนนั้นถอยรถใหม่ เห็นคนนู้นชีวิตดีดี และคุณก็หันมามองตัวเอง นอนใส่เสื้อยืดเก่าๆ กินมาม่าอืดๆอยู่ในห้อง แล้วก็ด่าตัวเองว่าทำไมชีวิตกูมันห่วยแตกแบบนี้วะ ตื่นครับตื่นสิ่งที่คุณเห็นอ่ะมันคือภาพลวงตา คุณกำลังเอาเบื้องหลังชีวิตอันยุ่งเหยิงของตัวเอง ไปเปรียบเทียบกับหนังตัวอย่าง ที่เขาตัดต่อมาอย่างดีของคนอื่น ในรูปอาจจะยิ้มร่า แต่เบื้องหลังของเขาอาจจะเป็นหนี้บัตรเครดิตบานตะไทยก็ได้ ใครจะรู้ทางออกง่ายนิดเดียว unfollow หรือ mute ไปซะ ใครที่ดูแล้วทำให้รู้สึกแย่กับตัวเองตัดทิ้ง เอาความสนใจกลับมาลู่วิ่งของตัวเองดีกว่าครับ ข้อที่ 5 เลิกเล่นบทนางเอกเจ้าน้ำตา
The victim mentality.
อันเนี้ยเจ็บหน่อยนะ ใครเป็นสาย drama queen ฟังดีๆ เลิกถามตัวเองได้แล้วว่าทำไมฉันซวยแบบนี้ทำไมโลกใจร้ายกับฉันจัง โอเค ผมเข้าใจ โลกมันเฮงซวย เรื่องร้ายๆมันเกิดขึ้นจริง แต่การที่คุณนั่งกอดเข่าร้องไห้โทษฟ้าโทษฝน มันคือ comfort zone ที่อันตรายที่สุด หยุดเล่าเรื่องราวชีวิตตัวเองว่าเป็นเหยื่อเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณบอกว่าตัวเองซวย คุณก็จะซวยไปตลอดชาติ เปลี่ยนบทใหม่ครับ หยิบปากกามาเขียนบทเอง เปลี่ยนจากเหยื่อที่น่าสงสาร ให้กลายเป็นฮีโร่ผู้รอดชีวิต เลือกเอา จะเป็นพระเอกหนังแอคชั่น หรือจะเป็นตัวประกอบที่นอนตายตั้งแต่ต้นเรื่อง ข้อที่ 6 เลิกเป็นนักรบคีย์บอร์ด
Pointless arguments.
สำหรับสายบวกสายปะทะ ใครพูดอะไรไม่เข้าหูสวนทันที ใครคิดต่างยอมไม่ได้ ต้องเอาให้ชนะ ถามคำเดียวชนะแล้วได้ถ้วยไหมครับ มีคนบอกว่าโลกแบนปล่อยมัน มีคนบอกว่ากินพิซซ่าใส่สับปะรดคือบาป ช่างหัวมัน ทุกนาทีที่คุณเสียไปกับการเถียงคนที่ไม่คิดจะฟัง คือการเผาเวลาชีวิตทิ้งฟรีๆจงจำคำพี่ไว้ ความสงบสำคัญกว่าความถูกต้อง ใครอยากบ้าเชิญบ้าไปคนเดียว เรานั่งจิบกาแฟ สวยๆ ดูเขาดิ้นดีกว่าครับ แพงกว่าเยอะ รอบเนี้ยเดือดปุดๆ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันด่ากูชัดๆ แสดงว่าคุณรู้ตัวแล้วครับ รีบแก้ไขด่วน มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะ ขอเร่งเครื่องให้มิดไมล์เลย 4 ข้อสุดท้ายนี่แหละ บอสใหญ่ที่ขัดขวางความเจริญของคุณอยู่ ถ้าเคลียร์ด่านนี้ได้ ชีวิตคุณจะพุ่งทะยานจนฉุดไม่อยู่แน่นอน ข้อที่ 7 ขยะในสมอง
Mental clutter.
ข้อ 7 ไม่ใช่แค่ห้องนอนที่รกนะ แต่ในหัวคุณเนี่ยรกกว่ากองขยะเทศบาลซะอีก เปิดแท็บในมือถือค้างไว้ 50 หน้า แจ้งเตือนเด้งทุก 3 วิ งานที่ดองไว้ แล้วบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำนั่นแหละตัวดี ฟังนะ ยิ่งรกสมองยิ่งพัง อยากหัวโล่งใช่ไหม กด delete ครับ เคลียร์แท็บปิดแจ้งเตือน จัดห้องเดี๋ยวนี้ อย่าปล่อยให้สมองเป็นถังขยะ ข้อที่ 8 เลิกเป็น call center 24 ชั่วโมง
Fake emergencies.
ข้อที่ 8 เนี่ยคุณเป็นหมอห้องฉุกเฉินเหรอครับ ถึงต้องตอบแชททันทีภายใน 0.5 วินาทีเนี่ย ไอ้เรื่องด่วนๆที่คนอื่นเขาปามารัวๆเนี่ย เอาจริงๆนะ ด่วนทิพย์ทั้งนั้น คุณไปสอนเขานิสัยเสียเอง ว่าทักปุ๊บต้องตอบปั๊บ ลองวางมือถือลง ปล่อยให้มันดังไป เชื่อผม เดี๋ยวปัญหามันแก้ได้ด้วยตัวมันเอง อย่าบ้าจี้ตามชาวบ้านครับ ความสงบของเราแพงกว่าธุระของเขาข้อ 9 เลิกมโนไปเอง overthinking สายคิดเยอะ สายเผื่อ สายกังวล ถ้าทำแล้วพลาดล่ะ ถ้าเขาหัวเราะเยาะล่ะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าหลอกตัวเองว่าฉันรอบคอบ จริง ๆ แล้วคุณแค่ปอดแหกครับ ความคิดมากคือความกลัวที่ใส่สูทผูกไทให้ดูฉลาดเฉยๆ วิธีแก้คือคิดให้น้อยลง แล้วทำให้ไวขึ้น มัวแต่คิดก็ไม่ได้ขยับหรอกครับ ข้อที่ 10 เลิกเป็นคนดีสีสังคม people pleasing และข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญที่สุด ใครทำได้คือบรรลุอรหันต์การพูดว่าได้ครับ ได้ค่ะ ทั้งที่ในใจตะโกนว่าไม่โว้ย ไปในที่ไม่อยากไป คบคนที่เกลียดขี้หน้าเพื่อรักษาบรรยากาศ นั่นมันไม่ใช่ความใจดีครับ นั่นคือการทำร้ายตัวเอง หัดพูดคำว่าไม่ให้ชัดๆ เต็มปากเต็มคำ ใครจะว่าเห็นแก่ตัวเชิญ เดี๋ยวเขาก็ชิน เลือกแคร์ความรู้สึกตัวเองก่อนครับ เพราะคนที่จะอยู่กับคุณไปจนวันตายคือตัวคุณเอง เอาละครับ เราเดินทางมาครบ 10 ข้อแล้วมาทวนกันสั้นๆ คนดูดพลัง โลกเดี๋ยวค่อยทำ การตั้งโต๊ะแถลงข่าว การเปรียบเทียบบทบาทนางเอกเจ้าน้ำตา การเถียงไร้สาระ ความรก เรื่องด่วนทิพย์การคิดมาก การเอาใจทุกคน ชีวิตที่ดีไม่ใช่การแบกเพิ่ม แต่คือการโยนทิ้ง ดาบมันมีคมได้ ไม่ใช่เพราะเหล็กที่เพิ่มเข้าไป แต่เพราะเหล็กที่ถูกเจียออก คนสำเร็จเขาไม่แบกขยะพวกนี้ไว้หรอกครับ เขาตัดทิ้งเงียบๆแล้วเดินหน้าต่อ วันนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ ผมขอแค่ข้อเดียว เลือกมา1ข้อจาก 10 ข้อนี่แหละ แล้วกำจัดมันออกไปจากชีวิตคุณซะ ไม่ต้องบอกใคร แค่ทำเงียบๆ แล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณตัวเบาลง มันทำให้คุณบินได้สูงแค่ไหน ลบสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อเหลือพื้นที่ให้สิ่งที่ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้อาร์ตด้วยนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ